บทที่ สี่สิบแปด ข่าวของเสี่ยกรยังออกเป็นระยะระยะ ทั้งช่วงเช้า บ่าย และเย็น เย็นวันนั้น นลินกับนิดาแวะมาเยี่ยมพี่ชาย กว่าจะเดินมาถึงห้อง นลินกับนิดาแปลกใจ ด้านหน้าห้องปรากฏคนเฝ้าหนาตากว่าปกติ ตำรวจนอกเครื่องแบบสองนาย และคนของพี่ชายอีกสามสี่คน แล้วยังในโรงพยาบาลอีก ที่กระจายตามจุด เช่น หน้าโรงพยาบาล ในสนามหญ้าเดินเล่น นลินเห็นคนของพี่ชายปะปนอยู่หลายคน สองสาวแปลกใจ แต่ถึงถามกันเองก็คงไม่มีคำตอบ นิดาปอกผลไม้ให้นิพนธ์ทานทุกครั้งที่มา เขาจะรอทานผลไม้จากนิดาเสมอ ต่อศักดิ์เปิดชมโทรทัศน์ และจะดักรอดูแต่ข่าว เผื่อมีอะไรคืบหน้าในคดีเสี่ยกร นลินถามพี่ชายคนโต หล่อนมักความอดทนสงสัยไม่ไหว พี่พล เพิ่มบริการตั้งเยอะแยะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เปล่า นลินเห็นหน้าห้องมีตั้งสี่คนแล้ว นิพนธ์บุ้ยปากไปทางน้องชาย อ้าว เหรอ ศักดิ์เป็นคนจัดการ พี่ไม่รู้เรื่อง พี่ศักดิ์ ต่อศักดิ์จึงตอบคำถามแทนนิพนธ์ ก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่พี่ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี เลยเพิ่มกำลังคน สังหรณ์อะไรเหรอคะ เอ่อ คงมีมูลเหตุให้สังหรณ์ ก็เห็นข่าวฆ่ากันตายในโทรทัศน์ทุกวัน อันตราย มีคนจะปองร้ายพี่พลด้วย เราต้องกันไว้ก่อน ป่านนี้ยังจับไม่ได้ คนที่ยิงพี่พล ถึงว่าอันตรายไงล่ะ ข่าวเสี่ยกรปรากฏบนจออีกแล้ว ต่อศักดิ์หันไปจ้องเขม็ง ข่าวว่าอาการดีขึ้นมาก พูดได้ แต่ยังไม่ได้ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ เสี่ยกรเป็นคู่แข่งทางการค้าของพี่พล เขาถูกยิงถล่ม พี่พลก็ถูกยิงถล่มในเวลาใกล้เคียงกัน นลินเอ่ย ก็แบบเนี้ยพวกศัตรูเยอะ เขาเป็นศัตรูของพี่ศักดิ์ด้วยใช่ไหมคะ ต่อศักดิ์สะดุ้ง เฮ้ย การค้านะ ต่อสู้ในเชิงธุรกิจ ธุรกิจมูลค่ามหาศาล บางทีคนแพ้ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ นลิน เธอสนใจศิลปะ เริ่มมาสนใจทางการค้าตั้งแต่เมื่อไหร่ นลินก็พูดไปอย่างนั้นเองค่ะ เธอสนใจศิลปะของเธอตามเดิมเถอะ นลินว่างั้นแหละ การค้าวุ่นวายจะตาย เออ พี่ศักดิ์ ไปเยี่ยมคุณอรตีบ้างหรือเปล่า พอเปลี่ยนเรื่องทำให้ต่อศักดิ์ไม่สบายใจเช่นกัน ยัง แสดงว่าพี่ศักดิ์หลอกเธอใช่ไหม พี่ต้องอยู่ดูแลพี่พล ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอคะ เปล่า วันหนึ่งมีตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง อย่าบอกนะคะว่าไม่ว่างเลย ทำนองนั้น อยากให้เธอบุกมาที่นี่อีกหรือไงคะ เธออย่าพูด พูดแล้วขยะแขยง หน้าตาอัปลักษณ์ แค่เฉียดใกล้ยังไม่อยากเฉียด นลินหันมาทางพี่ชายคนโต พลางกล่าวว่า พี่พลคะ วันนั้นพวกเราได้ยิน พี่ศักดิ์รับปากคุณอรตี ศักดิ์ศรีพี่น้องรับผิดชอบเธอ เธอกำลังเป็นคนป่วย ต้องการกำลังใจ กำลังใจสำคัญของเธอก็คือพี่ศักดิ์คนเดียว น้องสาวมักจริงจังกับชีวิต นิพนธ์เห็นเรื่องอรตีเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ก็ตัดรำคาญโดยพูดกับน้องชาย ศักดิ์แกก็ไปเยี่ยมคุณอรตีหน่อยสิ ต่อศักดิ์ทำหน้าผะอืดผะอมรับคำ เออ ครับ พอใจหรือยัง นิพนธ์ถามน้องสาว นลินเบ้ปาก พี่ศักดิ์ไม่เต็มใจแบบนี้ วันข้างหน้าก็ต้องเกิดปัญหาแน่ค่ะ เธอก็ปล่อยวางบ้าง อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่น นลินกลืนน้ำลาย พูดไม่ออกแล้ว ท่าทางพี่พลอารมณ์ไม่ค่อยดี พอแล้ว ผมไม่อยากกิน นิพนธ์โบกมือปฏิเสธลูกพลับที่นิดายื่นให้ นิดาเก็บที่เหลือแช่ตู้เย็น คุณทานน้อยจังค่ะ เบื่อ เป็นอะไรคะ นิดาถาม อาจเบื่อสภาพแวดล้อมในห้องนี้ก็ได้ อาการคุณยังไม่ดีต้องพักผ่อนมากๆ โรงพยาบาลไม่เหมือนบ้าน ต้องทนค่ะ อยู่ในที่จำกัด ผมถึงรู้ว่าอิสระมันปลอดโปร่งเพียงไหน คุณก็รักษาตัวและรีบออกจากโรงพยาบาล ผมอยากให้คุณมาเฝ้าผม เขาเหงา ต้องการหล่อน นิดาอมยิ้ม โตแล้วนะคะ ยังอ้อนแบบเด็กๆอีก ผมไม่ได้อ้อน นี่ต้องทำงานค่ะ ก็ให้คุณอาประเสริฐดูแลไปก่อน คุณพ่อจะวางมือแล้ว กิจการในช่วงนี้จะไปรอดหรือไม่ขึ้นอยู่กับนี้ ที่ผ่านมาบิดาบริหารจนเกือบล้ม ต้องอาศัยเงินทุนของนิพนธ์เข้ามาช่วย จนสามารถยืนหยัดขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้หล่อนเป็นคนรับผิดชอบ ชายหนุ่มโบกมือ ปิดบริษัทเลยก็ได้ ไม่ต้องทำให้เหนื่อย วันข้างหน้าคุณก็จะมาเป็นคุณผู้หญิงของผมอยู่แล้ว คนรวยพูดง่าย นี่เสียดายค่ะ กิจการของคุณพ่อ ผมจะพูดกับคุณอาเอง อยู่ที่นี้ค่ะ ไม่ใช่อยู่กับคุณพ่อ คุณอยากทำงานเหรอ ค่ะ มากกว่าดูแลผม ว่าที่สามี คำตอบของนิดาต้องพยายามไม่ให้กระทบกระเทือนถึงเขา เขามีบุญคุณซึ่งหล่อนต้องทดแทน ไม่ใช่นะคะ นี่อยากพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ถ้ากิจการไปรอดนี่ก็ภูมิใจ แล้วจะค่อยๆปล่อยให้คนอื่นทำ นี้จะได้มีเวลามาดูแลคุณมากขึ้น หากไปไม่รอด นี่ก็จะยอมรับความจริง ยอมรับเหตุผล ทำงานบริษัทเหนื่อย เหนื่อยสมองแต่ก็ท้าทายดี ผมไม่อยากบังคับคุณ ขอบคุณค่ะ ต่อศักดิ์มาเยี่ยมอารตี เขาต้องบังคับตัวเองสุดๆ ให้เล่นละครบทชายแสนดี เขาหลอกหล่อนเพื่อซื้อเวลาให้ผ่านวันไป กันมิให้หล่อนบ้าคลั่งบุกไปหาเขาที่โรงพยาบาล ไปรบกวนพี่นิพนธ์และทำให้ผู้คนแตกตื่น อารตีตื่นเต้นที่เห็นคนรัก อารตีจะผ่าตัดใบหน้า อารตีจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นแผลอัปลักษณ์ คุณค่อยๆรักษาก็แล้วกัน อารตีรู้ว่าคุณไม่ชอบที่หน้าตาอารตีเป็นแบบนี้ มันเหตุสุดวิสัย ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุ อย่าพูดเรื่องเก่า แสนรำคาญและอึดอัด ต่อศักดิ์ฉวยโอกาสจะกลับ มองนาฬิกา ผมมีนัด หล่อนเบิกตากว้าง อะไรคะ ยังไม่ถึงห้านาที แล้วผมจะแวะมาใหม่ ศักดิ์คะ ฉุดแขนเขา ปล่อยผมเถอะ คุณอยู่เป็นเพื่อนอารตีต่ออีกนิดหน่อยได้ไหมคะ รอให้ผมมีเวลามากกว่านี้ครับ ต่อศักดิ์สุดทนแล้ว เมื่อใบหน้าอัปลักษณ์เกลือกกลิ้งอยู่บนอก ปลดแขนหล่อนออกจากตัว ต่อศักดิ์ก้าวออกมาทันที ถอนหายใจโล่งอก รู้สึกว่าตัวเองมีกรรมสลัดหล่อนไม่พ้นตัว เขารีบไปขึ้นรถ ระหว่างทางสวนกับทิพรัตน์ อ้าว ชายหนุ่มเห็นหล่อนก่อนเรียก รัต พี่ศักดิ์มาทำอะไรที่นี่คะ หญิงสาวชะงัก มาเยี่ยมคุณอรตี แล้วรัตล่ะ มาเยี่ยมพี่อรตีเหมือนกันค่ะ พี่เยี่ยมแล้ว กำลังจะกลับ เหรอคะ ชักไม่อยากกลับแล้วล่ะ เพราะหน้าหวานๆของทิพรัตน์ เขาเห็นหล่อนเป็นเหยื่อรายใหม่น่าลิ้มลอง อาหารโอชะ พี่หิว ทานข้าวด้วยกันนะ เออ ทานเป็นเพื่อนหน่อยนะ เขาบุ้ยปาก โน่น ร้านอาหารในโรงพยาบาล ไปสิ ไม่รอให้หล่อนปฏิเสธแล้ว แต่แขนพาหล่อนไปทันที พอทรุดกายนั่ง เขาถามอย่างสุภาพ อยากทานอะไรครับ พลางยื่นเมนูให้อ่าน ข้าวผัดไข่ดาว หล่อนสั่งอาหารง่ายๆ งั้นพี่ทานเหมือนเธอ จึงสั่งสองจานพร้อมกาแฟเย็นสองแก้ว ทิพรัตน์ไม่ค่อยสบายใจนัก วันนั้นที่เขาไปส่งหล่อน หล่อนถูกมารดาตำหนิ ปัญหาเกิดขึ้นเพราะสาโรจน์ต่อศักดิ์และอรตี หล่อนเป็นน้องสาโรจน์และอยู่ห่างจากปัญหา หล่อนอาจเจ็บแค้นแทนพี่ชายบ้าง แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าต่อศักดิ์เขาวางตัวเป็นพี่ชายที่อบอุ่น เป็นกันเองจนไม่รู้ว่าจะโกรธทำไม สักครู่หนึ่ง อาหารยกมาเสิร์ฟ ระหว่างนั้นต่อศักดิ์เข้าใจถึงความอึดอัดของหล่อน มาทานข้าวกับพี่กลัวถูกดุเหรอ พี่รู้ ไอ้โรจน์มันโกรธพี่ขนาดไหน ถึงขนาดตายก็ไม่เผาผี พี่ศักดิ์ไม่สามารถปรับความเข้าใจกันเหรอคะ หวังลมๆแล้งๆ ไม่มีทาง ไม่เสียดายมิตรภาพเหรอคะ ทิพรัตน์เคยพูดถึงมิตรภาพมาแล้ว อดพูดอีกไม่ได้ พี่เป็นคนเพื่อนน้อย โรจน์กับพงษ์เป็นเพื่อนที่สนิทสนิทกันที่สุด เสียดายสิ เสียดายมากกว่า ถ้าโรจน์ยอมให้อภัยพี่ก็ยินดี รัฐจะช่วยพูดให้ไหมคะ ต่อศักดิ์แค่นหัวเราะ อย่าหาเรื่องเลยรัฐ พี่ไม่อยากให้รัฐถูกพายุอารมณ์ของไอ้โรจน์เล่นงาน หมู่นี้พี่โรจน์อารมณ์ไม่ปกติ เครียดเก็บตัว รัฐกับคุณแม่ก็ไม่กล้าพูดอะไรให้พี่โรจน์กระทบกระเทือน คนถูกกดดันก็แบบนี้แหละ ไม่เฉพาะเรื่องคุณอารตี เรื่องที่มันลาออกจากตำรวจ ถูกสอบสวนว่ากระทำเกินกว่าเหตุ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยนะ นั่นสิคะ กลายเป็นคนตกงาน ยิ่งคิด ยิ่งฟุ้งซ่าน ค่ะ พี่ขออย่างเดียว ให้รัฐรู้จักแยกแยะ อย่าพานโกรธพี่เหมือนไอ้โรจน์ ขอให้พี่เป็นพี่ชายเธอเหมือนเดิม ค่ะ ฉับพลันที่พรัตเหมือนถูกกระแสไฟฟ้าดูดตัวเขา เพราะเสียงของพี่ชาย รัฐ พี่ชายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และเห็นหล่อนทานอาหารกับต่อศักดิ์ ร้านอาหารเป็นกระจกทุกด้าน ใสและเห็นชัด พี่โรจน์ออกมาเดี๋ยวนี้ สาโรจน์พยายามระงับอารมณ์เพราะอยู่ในที่สาธารณะ โรจน์ให้รัฐกินอิ่มก่อนสิ ต่อศักดิ์ว่า สาโรจน์ชี้หน้าต่อศักดิ์ แกอย่ายุ่ง โรจน์แค่กินข้าว ฉันเห็นหางแกโผล่ไอ้ศักดิ์แกปิดไม่มิดหรอก แกเข้าใจผิด อย่างแกมันสัตว์ สัตว์ สาโรจน์แค้นแสนแค้น เมียคนหนึ่งแล้วจะมาหลอกทิพรัตน์อีกคน ต่อศักดิ์หน้าแดงก่ำ ด่าสัตว์ถ้าเป็นที่เปลี่ยวต่อยแน่ แต่ตอนนี้ยอมให้ก่อนเพื่อให้ทิพรัตน์เห็นใจ สาโรจน์หันมาทางน้องสาว ออกมา ต่อศักดิ์บอกกับหล่อน ไปเถอะ พี่ไม่อยากมีเรื่อง ทิพรัตน์เดินตามสาโรจน์ออกจากร้าน หลบไปตรงมุมหน้าห้องน้ำซึ่งไม่มีคน ทิพรัตน์หน้าซีด พี่ชายโกรธมาก เธอกำลังทำอะไรรัฐ กินข้าวกับไอ้ศักดิ์ รัฐไม่ได้คิดอะไร พี่ศักดิ์ชวน มันเป็นผู้ชายที่เลวร้าย เธอต้องหนีให้ไกล พี่ศักดิ์พูดกับรัฐดีแบบพี่กับน้อง แก้ตัวเสียงอ่อน สาโรจน์เสียงแข็งกร้าวตาวาว สารเลว มันเห็นเธอเป็นเหยื่อ ไม่ใช่ค่ะ เธอยังอ่อนต่อโลกนัก รัฐทราบว่าพี่ศักดิ์ผิด เขาก็ยอมรับผิด แล้วไง เขาต้องการคำว่าอภัยจากปากพี่โรจน์ สาโรจน์แค่นหัวเราะโพร่ง ชาติหน้า รอชาติหน้า หมดแล้วความเป็นเพื่อน ถ้าฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายสาโรจน์คงทำไปแล้วล่ะ พี่โรจน์อย่าอารมณ์เสียสิคะ ไม่เสียเหรอ เธอเห็นกับมัน เธอต้องระวัง ไอ้ศักดิ์มันเจ้าชู้ ไม่ว่าจะเป็นใครมันไม่ยกเว้น แต่พี่ศักดิ์เห็นรัฐเป็นน้องสาว บัดซบ ศัตรูแท้ๆ พี่รู้จักมันยิ่งกว่าเธอ รัฐ ไอ้ศักดิ์มันเป็นผู้ร้าย คนเดียวที่เธอเห็นแล้วต้องหนีให้ไกลที่สุด แต่ไม่มีคำว่าแต่ พี่โรจน์ เธอเป็นน้องของพี่ พี่ต้องปกป้องเธอ รัฐไม่อยากเห็นพี่โรจน์ลำบากใจ อย่าให้พี่เห็นอีก พี่โรจน์อย่าโกรธรัฐนะคะ สาโรจน์บีบไหล่น้องสาวด้วยความกลัดกลุ้ม ห่วงแสนห่วง ไอ้ศักดิ์ แววตามันจ้องจะขย่ำเหยื่อชัดๆ จบบทที่ สี่สิบแปด โปรดติดตามตอนต่อไป